สวัสดีนะครับวันนี้มีเหรียญสวยๆนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับใบหน้าเสมือนจริงงานเพ้นท์สวยมากๆวันนี้มองหางานเพ้นท์นะครับงานที่ เหมือนหลวงปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใบหน้าดวงตาผิวสัมผัสรอย ริ้วรอยต่างๆนะครับอักขระยันต์วันนี้ขออนุญาตแนะนำ รุ่นนี้เลยนะครับ มหาเศรษฐีห้าแผ่นดินนะครับอยู่ในชุดกรรมการใหญ่หน้ากากเพ้นท์เสมือนจริงนะครับสามารถที่จะ แบ่งแยก เหรียญใดเหรียญหนึ่งได้นะครับจะเป็น นี่นะครับหลังพื้นพื้นหลังเนี่ยนะครับพื้นแดงองค์พญาครุฑสวย พื้นสีม่วงนะครับ สีม่วงก็สวยนะครับ พญาครุฑสวยสง่างามพญาครุฑหกกรด้วยกัน นะครับเรื่องของพลังอำนาจบารมีทรัพย์สมบัติการงานการเงินถุงเงินถุงทองครบหมดเลยนะครับ อันนี้วันนี้สวยๆขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนี่นะครับ ใครต้องการงานเพ้นท์งานเหมือน วันนี้ขออนุญาตแนะนำครับเป็นเนื้ออัลปาก้า ซาตินหน้ากากเพ้นท์เสมือนจริงนะครับผิวสัมผัสริ้วรอยต่างๆได้เลยส่วนเรื่องของราคาบางมาก วันนี้ผมเปิดแบ่งบางๆในราคาเหรียญละแปดร้อยห้าสิบบาท ท่านใดรับแอดไลน์เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สองนะครับ จะเป็นด้านหน้าด้านหลังเหรียญสวยงานคมรุ่นนี้สุดจริงนะครับใครได้ไปเช่าบูชาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ